ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนโดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ นี่วอร์มแล้วเหรอเนี่ยคีนฉะคาวานี่พร้อมฟันธงอนาคตโซชารอดไม่รอด โดยกันทางรอยคีนนะผมอดีตกองกลางไดนาโมออกโรงตำหนิการทำงานของทางนฤอมนะฮะว่าล้มเหลวในการทำหน้าที่พร้อมฟันธงนะผมไม่ช้าโดนเด้งอย่างแน่นอน พร้อมทั้งข้อสงสัยเอดิสันคาวานี่เหมือนไม่ตั้งใจวอร์มร่างกายก่อนถูกเปลี่ยนลงสนามในเกมที่ทางแมนยูเปิดบ้านพ่ายอาร์เซนอลไปนัดเมื่อวานนี้ โดยกันที่ทางผมรอยคีนอดีตตำนานกองกลางของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนักแข่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกออกโรงตั้งข้อสงสัยมาว่าเอดิสันคาวานี่ดาวเตะป้ายแดงชาวอุรุกวัยเหมือนไม่มีความตั้งใจที่จะอบอุ่นร่างกายก่อนจะลงสนามพร้อมนะฮะทั้งเชื่อมาว่าไม่ช้าไม่นานเนี่ยโอเล่ของเรานั้นจะต้องกระเด็นตกเก้าอี้อย่างแน่นอนหลังแมนยูพ่ายแพ้คาโอแทฟฟอร์ดต่ออาร์เซนอลในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยรอยคีนอดีตกัปตันทีมแมนยูของเราผมโดนวิจารณ์เกี่ยวกับเอดิสันคาวานี่นะฮะที่เหมือนไม่ตั้งใจอบอุ่นร่างกายก่อนถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนเมสันกรีนวูดในช่วงนาที 70 หลังทีมเสียประตูจากจุดโทษของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองก่อนหน้านั้น 6 นาที โดยคีนได้กล่าวกับสกายสปอร์ตนะผมมาว่าผมรู้สึกว่าผมทึ่งนะเมื่อได้ดูการวอร์มร่างกายของเอดิสันคาวานี่ที่ไม่เคยยืดเหยียดขาเลยนะฮะเขาได้วอร์มอัพจริงๆแล้วเหรอนั่นจากนั้นเขาก็ถูกเปลี่ยนตัวลงไปและถูกส่งลงสนามด้วยความหวังให้พาทีมกลับสู่เกม โดยเล่นนั้นกำลังพูดให้เขาเนี่ยทำงานเพื่อทีมอย่างเต็มประสิทธิภาพแต่บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นมาว่าจะทำอะไรผมไม่ชัดเจนเลยว่าโอเล่นั้นได้รับบทบาทนี้ในราคาที่แสนแพง นอกจากนี้อดีตกองกลางเดนาโมฟันธงไม่ช้านะผมโอเล่กันโซชานั้นต้องโดนไล่ออกในไม่ช้าอย่างแน่นอน โดยกันนี้ทางโอเล่จะตกงานนะฮะและเดินออกจากผู้เล่นกลุ่มนี้นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมเคยพูดไปเมื่อช่วงเดือนหรือ2เดือนที่แล้วแต่คุณเนี่ยยังคิดว่าคุณไม่เคยรู้เลยในเกมนี้ทุกอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนไป ผู้คนมักบอกว่าเพราะไม่มีแฟนบอลและสนามว่างเปล่าแต่ที่นี่ยังคงเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมอยู่นะหากคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพยังไงคุณก็ต้องการที่จะเล่นอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดอยู่ดีแต่ผมเป็นว่างานนี้รอยคีนย้ำและก็ตอกย้ำอีกสักครั้งนะฮะว่าเขานั้นบอกเลยว่างานนี้ปางโซชามีโอกาสตกเก้าอี้แน่นอนส่วนคาวานี่ก็โดนด่าไปด้วยนะครับผมไม่เว้นกันเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาชี้ผีเล่นหละหลวมไม่มีสมาธิในเกมเลย โดยกันที่ทางนารุโอมนะครับผมโอเล่โซชานะฮะผู้จัดการทีมของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมยอมรับทีมทำผลงานได้ไม่ดีในเกมพ่ายคาบ้านต่อทางอาร์เซนอลไป 0-1 ชี้เล่นกันหละหลวมและก็ขาดสมาธิ โดยแมนยูของเราแพ้คาบ้านอีกครั้งนะฮะหลังโดนอาร์เซนอลบุกมาเชือดเป็น 1-0 จากจุดโทษของพีแอร์เอเมริกโอบาเมยองทำให้ผีแดงนั้นเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการมีเพียงแค่7คะแนนจากทั้งหมด6นัดแรกของเขา โดยเขาได้บอกว่าเรารู้ว่านี่เป็นเกมใหญ่ในสัปดาห์นี้ และโชคไม่ดีเลยที่เราเล่นกันได้ไม่ดีในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังเราทำให้ดีขึ้น ไม่ดูเหมือนว่าต้องรับมากจนเกินไป แต่เราก็หละหลวมไปหน่อยนะ จ่ายบอลพลาดบ่อย ไม่ค่อยมีการขยับหาตำแหน่งกันเลย มีหลายสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้น และเราไม่ได้ตอบสนองอย่างที่คาดกันเอาไว้ หากคุณเข้าสกัดช้าพวกเขาก็จะหลุดเข้าไป และคุณก็จะทำเสียจุดโทษ วันนี้พวกเราไม่มีสมาธิมากมายนัก เราเล่นได้สุดยอดมากเลยนะในวันพุธนี้ แต่วันนี้เรากลับแพ้ เราต้องเริ่มกลับมาใหม่ และก็โฟกัสไปที่เกมกับทางเอเวอร์ตันในสัปดาห์หน้า ผมรู้ว่าลูกทีมจะกลับมาได้อย่างแน่นอนแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะ โซชาก็ชี้เลยว่าผีนั้นเล่นละหลวมไปหน่อยนะผม ไม่ค่อยมีสมาธิในเกมนี้เลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่างานนี้โซชาจะแก้มืออย่างไรดี เพราะเหลือแค่ 2 นัด เป็นนัดชี้ชะตาของเขาว่าเขาจะอยู่หรือจะไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับสโคสวดเฟร็ดแม็กโทมิเน่ผลงานห่วยแตก โดยกันที่ทางพอลสโคนะผมจากการตำหนิเฟร็ดนะฮะและก็สกอตแม็กโทมิเน่สองกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมว่าทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในเกมแพ้อาร์เซนอลในนัดเมื่อวานนี้เอง โดยปีศาจแดงทำได้เพียงแค่เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้อาร์เซนอลไป 0-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้พวกเขาเนี่ยยังไม่ชนะในบ้านเมื่อลงสนามในลีกในฤดูกาลนี้เลย หลังจบเกมอดีตกองกลางระดับตำนานแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะจัดการสวดผลงานของเฟร็ดและก็แม็กโทมิเน่ในนัดที่ผ่านมาที่ไม่ได้ช่วยให้เกมของทีมนั้นดีขึ้นและห่วงเล่นเกมรับมากจนเกินไป โดยเขาจะบอกว่าต้องเรียนตามตรงนะว่ามันแย่ที่สุดเลยเท่าที่ผมเคยเห็นมันเลยก็ว่าได้ลงเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของคุณเองคุณต้องยกความดีความชอบให้กับอาร์เซนอลพวกเขาเล่นดีเป็นอย่างมากเลยแต่ในอีกมุมหนึ่งคุณก็ต้องการความคาดหวังกว่านี้จากทางแมนยูและโดยเฉพาะมิดฟิลด์ทั้ง2รายนั่นเอง ผมได้พูดตอนพักครึ่งไปแล้วนะว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนักเตะที่สร้างสรรค์ได้มากที่สุดที่สามารถทำประตูได้จากนั้นมิดฟิลด์ทั้งสองรายก็ต้องการครองบอลและคุมเกมให้จงได้แต่คุณภาพจากจุดนี้หายไปจากทั้งสองคนกันเลยทีเดียวพวกเขากำลังเล่นเหมือนกับกองหลังตัวกลางไม่ใช่นักเตะมิดฟิลด์ตัวกลางนะนอกจากนั้นสโคเนี่ยยังได้ตั้งคำถามถึงสภาพจิตใจของนักเตะในช่วงที่ต้องเป็นฝ่ายตามหลังปืนใหญ่อาร์เซนอล ขาดในเรื่องของการต่อสู้สปิริตความมุ่งมั่นตั้งใจในการส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษการสร้างโอกาสในแบบที่คุณคาดหวังเอาไว้ในช่วง10นาทีสุดท้าย โดยพวกเขาเนี่ยไม่มีแผนการและก็มีเพียงโอกาสยิงตรงกรอบแค่2ครั้งเท่านั้นหนึ่งในนั้นมาจากทางเนมันยามาเตสที่กดด้วยขวามันเป็นเกมที่ไม่น่าพอใจเลยซึ่งสิ่งสำคัญก็คือพวกเขาเนี่ยต้องดีดตัวกลับมาให้จงได้ นี่นะผมเป็นว่างานนิสโคนะฮะก็สวดพวกเขาทั้งสองคนนั้นบอกว่าผลงานห่วยแตกซะเหลือเกินก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า2คนนี้จะกลับมาได้ไหมในนัดต่อไปนะครับผม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แกรี่ชี้โอเล่ต้องเด็ดขาดเรื่องการตัดสินใจกันหน่อย โดยงานนี้ทางแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นในฐานะผู้วิเคราะห์เกมมองว่าโอเล่กุนนาร์โซชาจะต้องเด็ดขาดเรื่องการบริหารการจัดการทีมให้มากกว่านี้ โดยความพ่ายแพ้คารังโอลด์แทฟฟอร์ดต่ออาร์เซนอลไป 0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโซชาพยายามจัดทีมแบบถนอมน้ำใจหลายคนอยู่แล้วโดยเฉพาะแดนกลางที่ส่งทั้งปอล ป๊อกบากับทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเล่นพร้อมกันจนมิติในเกมรุกขาดหายไปขณะเดียวกันเนวิลก็เชื่อมาว่าถึงเวลาแล้วที่โซชานั้นจะต้องเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ และก็ออกแบบทีมให้มีความสมดุลกับระบบการเล่นของตนเอง โดยเขาอาจจะต้องเผชิญการตัดสินใจที่ยากลำบากสักหน่อยนะโอเล่คนนี้ มีเวลาแค่ 8 สัปดาห์ก่อนถึงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม เขาคนนี้นะอาจจะต้องเสียใจเป็นอย่างบ้าง เขาจะต้องเห็นแก่ตัวบ้าง เขาต้องสนับสนุนนักเตะบางคน แต่คนที่ไม่ต้องการก็ต้องปล่อยย้ายออกไป มากกว่าที่จะพยายามดึงดันจับให้เขาเข้าระบบนั่นเอง เขาโรเตชั่นทีมเต็มต่อเกม พยายามทำทุกคนให้มีความสุข แต่เขาต้องสูญเสียความเป็นตนเอง ถ้าไม่ระมัดระวังมันจะมีองค์ประกอบความสม่ำเสมอเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน เนวิลคนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ผีออกสตาร์ทห่วยสุดนับตั้งแต่ที่ยุคมอยแล้ว โดยงานนี้เป็นการเปิดสถิติของทางแมนยูของเรานะฮะ หลังความพ่ายแพ้กับอาร์เซนอล 0-1 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ทีมออกสตาร์ทแย่ที่สุดนับตั้งแต่ในยุคของเดวิดมอยเลยก็ว่าได้ โดยโอเล่กุนนาร์โซชานั้นยังไม่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะในบ้านได้เลยนะครับผมในซีซั่นนี้ โดยเก็บได้แค่ 7 คะแนนเท่านั้นหลังผ่านไปทั้งหมด 6 เกม อยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนน โดยแพ้ไปแล้วถึง 3 เกมกันเลยทีเดียว โดยผลงานนะผมช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้ของทางทีมนั้นกลายเป็นการเปิดซีซั่นที่แย่ที่สุดของสโมสรในรอบ 7 ปีนับตั้งแต่ที่ปี 2013 ถึง 2014 สมัยที่ทางเดวิดมอยนั้นคุมทีม โดยในปีนั้นนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์โดนปลดจากตำแหน่งในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งทีมจบในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนกันเลยทีเดียวนอกจากนี้จากการเก็บได้แค่แต้มเดียวในบ้านหลังเล่นไปทั้งหมด 4 เกม ถือว่าแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1972 ถึงปี 1973 โดยในปีนั้นทีมจบอันดับที่ 18 จากทั้งหมด 22 ทีม เป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงนะครับโซชาของเรานะฮะที่ออกสตาร์ทเกมในฤดูกาลใหม่นี้ห่วยแตกกว่าทางเดวิดมอยอีกนะครับ โอ้โห อะไรจะโดนหนักขนาดนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แม็กไกวร์รับแมนยูห่วยเองทำพ่ายอาร์เซนอล โดยกันที่ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังของทางแมนยูของเรานะฮะระบุเลยว่าปีศาจแดงทำได้แย่เองจนพ่ายอาร์เซนอลคาบ้านพร้อมบอกว่าทุกคนในทีมต้องพิจารณาตนเองเพื่อจะกลับมาทำผลงานให้ดีกันอีกครั้ง โดยงานนี้ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนยูนะฮะยอมรับมาว่าทีมของตนนั้นเล่นกันได้ไม่ดีพอในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่แพ้อาร์เซนอลไป0-1คารังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยกันนี้แมนยูนะผมลงเล่นเกมนี้ในสภาพที่มั่นใจในระดับหนึ่งนะฮะหลังจากที่ไม่แพ้ใครมา4นัดติดต่อกันในทุกรายการแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องพบกับความปราชัยทำให้ทีมของกุนซือโอเล่กุนนาร์โซลชานั้นยังไม่สามารถเก็บชัยชนะในลีกกับการเล่นในบ้านของตนเองได้ในฤดูกาลนี้โดยแม็กไกวร์นั้นได้เผยมาว่ามันเป็นเรื่องยากนะที่จะหาเหตุผลที่แท้จริงมาอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมันเป็นผลงานที่น่าผิดหวังสำหรับพวกเรามันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยการเล่นแบบรัดกุมและมีโอกาสทำประตูไม่มากมายนักเราจำเป็นจะต้องทำให้ดีกว่านี้ เราต้องสร้างโอกาสในการทำประตูให้ได้มากกว่านี้ก่อนลงเล่นในเกมนี้เรามีความมั่นใจกันมากๆเลยนะการเริ่มต้นให้ดีนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญแต่เรากลับเสียบอลง่ายจนเกินไปมันมากจนเกินไปมันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีเลยและเราก็ต้องทำงานกันอย่างหนักในการซ้อมของวันพรุ่งนี้เราไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้เลยเราต้องพิจารณามาว่าตัวเราเองนี้ทำอะไรอยู่ฤดูกาลนี้เรายังไม่ชนะเกมลีกในการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะมันน่าผิดหวังที่สุดแล้วเราอยากจะให้คู่แข่งแต่ละทีมนั้นเจองานยากในการมาเยือนที่นี่ซะมากกว่า เอาละผมเป็นว่างานนี้นะครับแม็กไกวร์ก็หัวเสียเช่นกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับทางผีแดงแมนยูของเรา เล่นในบ้านทีไรนะผมเป๋ทุกทีนะฮะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรต้องไปรอดูกันต่อไปว่างานนี้ทางโซชานั้นจะแก้ตัวกันว่าอย่างไรต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นนะผมสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ